สวัสดีครับ ในตอนนี้ เราจะมาทำความรู้จักกับ Event ของโปรแกรม สำหรับการเขียนโปรแกรมในภาษา C# นะครับ สำหรับการเขียนโปรแกรมภาษา C# ด้วยโปรแกรม Visual Studio นั้น เป็นการเขียนคำสั่งเพื่อให้โปรแกรมทำงานตามเหตุการณ์ หรือ Event ที่กำหนดในเครื่องมือแต่ละตัว เราเรียกเหตุการณ์นี้ว่า Event ของโปรแกรม เช่น Button นะครับ หรือปุ่มกดที่จะมี Event พื้นฐานคือ Event Click กล่าวคือ หากต้องการให้โปรแกรมทำงานเมื่อผู้ใช้คลิกปุ่มนี้ เราจะต้องเขียนคำสั่งโปรแกรมนั้นๆ ไว้ที่ Event Click ของ Button การเข้าสู่หน้าต่างสำหรับเขียนคำสั่งให้ Event พื้นฐานของเครื่องมือแต่ละตัวนั้น สามารถทำได้โดยการดับเบิลคลิกไปที่เครื่องมือนั้นๆ โปรแกรมจะเปิดหน้าสำหรับเขียนคำสั่งให้ Event โปรแกรมจะเปิดคำสั่งสำหรับในการเขียนคำโปรแกรมจะเปิดหน้าต่างสำหรับให้เราเขียนคำสั่งเข้าไป ซึ่งเคอร์เซอร์จะมาอยู่ที่ Event Click ของ button 1 ที่เราดับเบิลคลิกเข้ามาเมื่อกี้นี้ เราจะทดสอบด้วยการเขียนคำสั่งให้ button แสดง pop-up ขึ้นมาเมื่อผู้ใช้คลิกปุ่มนี้ เช่น คำสั่งนี้ก็คือ messagebox.show ให้แสดงข้อความว่าสวัสดี เรามาลองดูผลการรันโปรแกรมกันครับ กดที่ Start จะพบกับแบบฟอร์มที่มี button 1 อยู่ เรามาลองกดปุ่ม button 1 กันครับ เมื่อกด button 1 แล้ว จะมี pop-up หรือ Message Box ขึ้นมา พร้อมข้อความว่าสวัสดี นั่นหมายความว่าเมื่อเราคลิกที่ button 1 ตัวโปรแกรม จะทำงานตามคำสั่ง messagebox.show ที่เราได้เขียนไว้ การกลับไปที่หน้าดีไซน์หรือหน้าแบบฟอร์มที่เราออกแบบไว้ สามารถคลิกได้ที่แท็บด้านบน นอกจาก Event Click ของเครื่องมือ button แล้ว ยังมี Event อื่น ๆ ที่เป็น Event มาตรฐานของแต่ละเครื่องมืออีกด้วย ยกตัวอย่างเช่น Text Box หรือกล่องข้อความ ก็จะมี Event ที่ชื่อว่า Text Change อยู่ Text Change หมายความว่า โปรแกรมจะทำงานทันทีเมื่อข้อความใน Text Box เปลี่ยนไป ส่วนฟอร์ม ก็จะมีอีเวนต์พื้นฐาน อยู่เหมือนกัน นั่นคือ Form Load Form Load หมายความว่า โปรแกรมจะทำงานทันทีเมื่อฟอร์มนี้ถูกโหลดขึ้นมา เราลองมาหัดการใช้งาน Form Load กันครับ ตัวอย่างเช่นเราจะเขียนให้ TextBox 1 มีข้อความว่า ยินดีต้อนรับเมื่อฟอร์มนี้โหลดขึ้นมา เราจะใช้คำสั่งว่า textbox 1 property text เท่ากับ ยินดี ต้อนรับ ตามด้วยเครื่องหมาย semicolon ถ้าจากคำสั่งนี้ หมายความว่าเมื่อฟอร์ม 1 ถูกโหลดขึ้นมา textbox 1 จะมีข้อความว่ายินดีต้อนรับอยู่ เราลองมาดูผลกันครับ เมื่อฟอร์มนี้ถูกโหลดขึ้นมา textbox 1 จะปรากฏข้อความยินดีต้อนรับตามที่เรากำหนดไว้ นอกจากอีเวนต์พื้นฐานที่เราดับเบิลคลิกเข้าไปได้แล้ว ใน Visual Studio ยังมีอีเวนต์อื่นๆ ให้เราเลือกใช้อีก หรือเรียกกันว่าอีเวนต์พิเศษ การเข้าอีเวนต์พิเศษนั้น สามารถทำได้ดังนี้ อันดับแรกคลิกที่เครื่องมือนั้นๆ และคลิกที่ไอคอนสัญลักษณ์รูปสายฟ้า ที่ชื่อว่าอีเวนต์ จะมีอีเวนต์พิเศษอื่นๆ นอกเหนือจากอีเวนต์มาตรฐาน ยกตัวอย่างเช่น Button มีอีเวนต์ที่ชื่อ Mouse Click Mouse Down Mouse Enter Mouse Hover Mouse Leave Mouse Move Mouse Up และอื่นๆ อีกมากมาย ซึ่งเหล่านี้เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้งาน ในกรณีต่างๆได้ เช่น Mouse Hover Mouse Hover จะเป็นการทำงานเมื่อเมาส์ไปอยู่เหนือเครื่องมือนั้นๆ ถ้าในกรณีนี้ เมื่อเมาส์ไปอยู่บน button 1 โปรแกรมจะทำงานตามคำสั่งที่เราบรรจุไว้ เช่นเราเขียน เมื่อเมาส์ไปอยู่เหนือ button เราจะให้ text box เปลี่ยนข้อความเป็นคำว่า เทพศิรินทร์ มาดูผลลัพธ์กันครับ สังเกตดีๆว่า เราจะไม่ได้คลิกเพียงนำเมาส์ไปอยู่เหนือ button ข้อความใน Text Box จะเปลี่ยนเป็นเทพศิรินตามที่เรากำหนดทันที ไม่ต้องคลิกใดๆ อันนี้คือ Event นี่คือตัวอย่างของการใช้ Event Mouse Hover ซึ่งเป็น Event พิเศษ นอกเหนือจาก Event มาตรฐานทั่วไป สำหรับรายละเอียดของ Event พิเศษอื่นๆ นักเรียนสามารถดูรายละเอียดได้จากส่วนของเนื้อหาในบทนี้